ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้ฟางกะ เอิ้นสร้างเพิ่นมาเบิ่งให้มาเฮ็ดกำแพงกั้นดินให้เนาะค่ะฟางก็ซื้อที่ไว้อยู่ข้างที่ย่าเกาะเนาะค่ะก็เป็นที่ของรินฮักอีสานนั่นแหละค่ะที่ฟางซื้อต่อเอาเมื่อจากปีที่แล้วฟางจื่อบ่ได้ประมาณสองปีที่แล้วเนาะค่ะที่ซื้อไว้ เพื่อว่าสิได้มาเฮ็ดเฮือนหม่องอยู่หม่องเซา ปกติเวลามาก็อาศัยย่าเกาะอยู่นะคะอาศัยย่าเกาะอาศัยย่าหน่อยเพิ่นอยู่ วันนี้เราซื้อที่ไว้แล้ว จากประมาณจากตาราง ประมาณสี่สิบตารางได้มั้งค่ะ เออน้อยๆที่น้อยๆนะคะเพราะสั่งบ้านสั่งยังย้ำเข้ามายามย่ายามปูนั่น ได้อยู่จ้ะพอได้อยู่พอได้อาศัยอยู่จ้ะที่น้อยๆนึงดอกที่บ่ใหญ่ดอกจ้ะ เอากะสิเฮ็ดเป็น กำแพงกั้นดินก่อนเนาะค่ะ พอเฮ็ดกำแพงกั้นดินดินแก่นแล้วก็จั่งสิได้ปลูกบ้าน บ้านก็สิเฮ็ดแบบทรงธรรมดานี่แหละค่ะแบบชนบททั่วไปเนาะ พอได้อยู่พอได้เซาย้ำมาหายาก่อนเนาะค่ะ ตะกี้ก็ค้ายากหา หาเงินเนาะ ยากหาเงินหาทอง ยากนำงานบ่ค่อยได้มาเนาะค่ะบัดนี้ถ้าฟางมีบ้านอยู่นี่แล้ว ฟางก็สิได้แบบว่ามายามมาก็จั่งสิได้สะดวกมาเนาะค่ะ ได้มาอาศัยได้มาพักผ่อนอยู่นี่เนาะกับครอบครัวมากับ พ่อน้องเชโลมากับเชโลแล้วฟางแล้วก็ปู่จั่งซี้แม่จ๋าสามคนสี่คนเฮ็ดสองห้อง สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ สร้างเพิ่นก็กำลังคำนวณอยู่ค่ะว่าค่าสร้างสิเบิดเท่าใดเพราะว่าฟางสิจ้างเพิ่นนั่น จ้างเพิ่นแต่ค่าแรงเนาะค่ะเป็นค่าแรงแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างฟางซื้อเอาเบิดค่ะ
ยังไม่อ่านได้เนี่ยแหละหัวหน้า
โอ้ย ยี่สิบคูณยี่สิบบ่
เดี๋ยวสิบ
สิบคูณสิบไปหาถูกหาเทียนไปหาเราคือ
ยี่สิบ
วิศวะอย่าเตือน สิบโล
สิบโลวะ
พอข้านสิบคูณสิบห้า
สิบคูณสิบห้า
เอาอยู่ว่า
กำลังมา
ฟางกำลังมา
ร้านมาอยู่ข้าวนึงขอยก็เว้าหนุ่งไปน้ำมันได้บ่ แม่ฟางบ่อยู่บ่ว่า
จากน้อยมาอยู่อุบลก็สิว่าอุบลละ
ขอยว่า
เอ้ยแล้วก่อให้ออกไปหาที่ว่าเลย
เซ็กเตอร์
เด้สิ เขาซื้อไหนต้น
เอาสักกันมาเอาสักกัน
โอ้ย
เอาหัวหน้าไปหาเบิ่งหัวมื้อเช้า
เรื่องแถมสร้างร่มนั่นม่อมเราเขาจะน้อยก็ได้เนาะ
อืมยายกอเป็กยายกออ่ะเป็กตั้งคารมคมคายดี
ได้กินมาคือสิขาด
ยายกอเป็กจะเศร้าเลยเด้อ
บ่จักมีจักหนอ
น้ำขาวน้ำขาวบ่แม่นเครื่องดื่มดอกน้ำขาว
ราคากันนั่นตามบอกกันไว้เนาะ
จ้ะ
มันบ่แม่นมีโฉนดหรอกเพียงแต่แบ่งให้
สวัสดีค่ะ ฮักอีสานบ้านเฮาค่ะ อ่าอยู่กับแม่กอพ่อถินเนาะจ้ะมื้อนี้
มันบ่แม่นนะ เฮ้ยเบิ่ง
กำลังแบ่งปันที่กันบ่เนี่ยหืม
ใจความ
รักแต่ว่ารักเทียมมันเพราะยัง ตัวนี่ดิ
กำลังสับสนว่าสิ <laughs> ให้ดีบ่ กำลังสับสนว่าสิให้ดีบ่หรือว่าสิเบี่ยงไปพุ่น นั่นเนาะพ่อถิน <laughs> มันได้สิตรงเนาะ อยู่กับพ่อใหญ่ถินเนาะ
เดี๋ยวแห่กกนาลีเอาแห่กกนาลีมานี่เด้อนี่ มันจะสวยงามอีหลี
อยู่ไสตัวนี้บานนี่
กกนาลีมันอยู่ข้างนอกซะเอาอยู่ข้างในซะ
ตัวนี้มันอยู่ไส
ฮะ
ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้อะไรงานบ่
เอาเสือกวัดเบิ่งที่จ้ามันตรงบ่
มันตรงอยู่นะ
ตุ่มก็ย่องมันวันมา
ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่เราเริ่มดำเนินการ กำลังสิเฮ็ดกำแพงเนาะค่ะก็เลยว่าสิ
ตื้อเนี่ยเนาะ
เอ่อวัดที่ให้มันที่ให้มันตรงกันเนาะค่ะ
แหมกันแหมานี่
ตอนแรกที่มันเป็นเอียงๆนะจ๊ะซื้อน้ำลิ้นนะจ๊ะ
เสียดกัน
มันจะเห็น
ละเสาก็นี่นะยังไม่จังไรก็ได้ยังจะสีงาม นิดนึง
กำลังสิเริ่มลงเสาเฮ็ดกำแพงแล้วก็กั้นดินค่ะ
เออประมาณสองนึงเลยละ ไปสร้างเขาวันเลยนะฮะ พอดคือ ดูดิ เออเขามีรถสิบโล จะมีหรอผมไม่ได้มา
เศร้าเศร้ามันแดดโอ้ยซุ่มนั่น
พ่อใหญ่ถินทำหน้าที่เป็นเอ่อคนคุมงานเนาะ
โอ้ยคุ้มหลาน
เป็นหัวหน้า หัวหน้าสร้าง
ต้นคุ้มหลาน เฮ้ย
นั่นก็กับพ่อถิน
อีหยังล่ะ โอ้ย
คนคุมสร้างว่าบ่แม่นคนคุมหลาน
เขาผิดกันจะได้เขาก็บ่ผิดเขาหยิบ
หอบดินทรายไปให้มันเล่นติ
อัน
ว่ามันฮ้อน
เพื่อตดไม้หันหากมันให้มันเหม็นนั่น กูอยากไล่อยู่กูกูหากมัน เพื่อมันหากมันอยู่หัน
เฮ็ดหยังยายก่อมื้อเนี่ยบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
เฮ็ดหัวมันอยู่เฮียนมันนะเฮ็ดหัว บ่ทำหัวบ่ทำหยังเกาะ
หืม
กำแพงกันดินบ่หัวกับแม่น
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ้านหรือเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหัวเฮ็ดหัวค่ะ
เฮ็ดหัวก่อนเนาะ
ค่ะเฮ็ดหัวก่อนยังสมที
เออฮักอีสานบ้านเฮาสาขาสอง
ค่ะ จ้ะ
ว่ามันขวดก็ได้ยิบหรอ
ขวดพลริต
เหมือนเสือกนะขวดเก่าขวด
อันนี้จอขยะเนี่ยมาอยู่ทางเราเนี่ยเขายัง เขายังหาต้นน้ำมัน ที่ออกหนึ่งไหมเนาะ
งาน
มันเกิดเข้ากับที่
เห็นแต่สนดใบมันบ่เห็น ใบธนาคารพุ่น ใบธกสพุ่นก็ไปเมียนนะฮะ
นี่ก็เอาหญ้าคาออกเนาะค่ะมันนั่น ก็มองกำแพงของเฮามันก็เป็นเฮาน่ะเราจะเฮ็ดเอาไว้ ก็เลยให้เพิ่นเสริมอีก เสริมอีก ข้างทางนี้ อันบักบวบฟางมาเฮ็ดเมื่อวานนี่ บักบวบมันเกิดเองเนาะ เสียดายมันก็เลยบ่ถางถิ่มก็เลยมาเฮ็ดข้างให้มันเติม เพื่อว่าได้เฮ็ดแกงใส่ออมใส่นั่นใส่นี่ อันนี้เพิ่นก็กำลังสิขุดคานมันเนาะค่ะ ขุดตามขอบอันที่ของเขาแท้ๆนะ ตรงนั้นมันเป็นท่อระบายน้ำ
อย่าทายร้ายว่าสั่น
ฮะ
อย่าทายร้าย
เจ้าอายบ่
ร้าย
เจ้าอายบ่ อายเจ้าก็ปิดหน้าไว้
จะบ่กล้าถอด
อายเฮ็ดหยัง
เอาข่อยมาเด็กนะนั่งข้างข่อย ผู้ชายเขาเนี่ยก็มาเด็ก
บ่
ว่าแล้วสอจอมาเทียนอบตกัน
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานตัว เพื่อเพื่อสร้างคนอู้งานนั่นเด้ <laughs> กับสร้างรักหนี
นายกไทยโอ้นายกเป็นสร้างเจ็ดงานนี้ดังซะ แฟนครับมาถามหาไทยคนเรียกกับเสือหอยยังมันไปใส่เหรอ ผมไปอยู่ไทยกับเสือ
ว่ามีของบอกไม่จอไม่เจ้าหรอก
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ด
ไปแม่เจ้าภาพ
สิเฮ็ด แบบ
เจ้าภาพ
ยศ ง่ายเพิ่นไหม
ของบอกหมอเฒ่าว่ามีบ่
มีอยู่จ้ะเดี๋ยว
อ่า ตรงนี้มันใหญ่มันอย่างพอได้
เออ
มาบอกคนนี้หน่อยจะมาถ่ายไว้ไว้
เออ
เออ
ยศตรงใหญ่เพิ่นได้พุทธ
ทั้งสร้างทั้งเจ้าที่นั่นน่ะ
โอ้มันเศร้าตาย ร้อน ร้อน มันเกี่ยวมันร้อน เกี่ยวเศร้าพุ่นโอ้
เลี้ยงแล้วขวดใหญ่เด้อ
ฮะ
กติกามันเลี้ยงแล้วขวดใหญ่
บ่
บ่บ่เดี๋ยว
นี่มันจะมันทิพย์เรื่องน้อยอย่าง
มาบัวไว้เถอะ
บ่ปฏิเสธ
บ่ปฏิเสธ ก็สิบ่อันวิ่งก่อนบ่ก่อนสิได้ขุดหลักนี่
โอ้ยแห้งเชียง
แม่นบ่
วิ่งได้สามสิบสอง ว่าวันเบิดเลยเดี๋ยวนี้สร้าง เปียกตัว เปียกตัวเลย